สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องรถดั้มดินภาคใต้นะครับ วันนี้เรามาดูรถไถKUBOTAนะครับ ดันดินถมนะครับ แบบสบายๆ นะครับ M108S นะครับ KUBOTA นะครับ กับที่กว้างๆ นะครับ และเขาว่าจะถมให้สุดนู่นนะครับ ให้สุดขอบนะครับ นู่นไกลนู่นนะครับ กว่าจะสุดนะครับ ครับ วันนี้เรามาดูการดันของเขานะครับ ดันแบบสบายๆ นะครับ ดินถมนะครับ นู่นก็รถดำเดก้านะครับ อีซูซุเดก้านะครับ เป็นรถของ อบจ. นะครับ อบจ. ปัตตานีนะครับ ทั้งหมดน่าจะห้าคันนะครับ เดก้า เดก้าทั้งหมดเลยนะครับ รถแมคโครที่ตักดินนะครับ ก็เป็นวอลโว่นะครับ สบายๆ นะครับ ดันแบบสบายๆ นะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ